พรรคประชาชน ครับก็ยินดีครับกับพรรคประชาชนและจะมีหัวหน้าพรรคคนใหม่นะของค่ายส้มนะครับก็คือท่านสสเท้ง ณัฐพงษ์ นะครับวัย37ปีแก่นะ แก่กว่าลูกชายผม4ปี ดีนะครับคนรุ่นใหม่มาเป็นหัวหน้าพรรคผมชอบนะแต่ก็อย่างฝากนะฮะโดนยุบพรรคมา2ครั้งแล้วครั้งที่3อย่าโดนยุบ นะครับอย่าไปมองว่ายุบพรรคแต่ละอย่าไปมองว่ายุบพรรคแล้วยักไหล่อย่างเดียวนะครับต้องอยากให้มันโดนยุบ นะครับนะถึงแม้จะมีจำนวนสสจาก80มา151จาก151จะไป300เสียงและจะได้เป็นรัฐบาลในสมัยหน้า สมมุติว่าเนี่ยสมัยหน้าอีก 2-3 ปีมีการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ได้คะแนน300แล้วโดนยุบนะ มันจะเสียของนะครับเพราะนั้นก็ฝากไปยังท่านสสเท้งนะฮะ นะอายุรุ่นลูกนะผมแม่ง60กว่าแล้วลูกผมก็33เนี่ยก็ได้คนหนุ่มไฟแรงอย่างคุณเท้งที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี นะครับนะจบเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยก็ฝากนะครับว่าอย่าให้แม่งโดนยุบ เรามีบทเรียนครั้งที่1เรื่องธนาธรเรื่องหุ้นสื่อนะเรื่องนั่นเรื่องนี้มาแล้วก็โดนยุบไปต่อมาก็ เรื่องหุ้นสื่อเรื่องกู้เงินนะอนาคตใหม่แล้วก็มาพรรคก้าวไกลก็เรื่องอะไรมาตรา112เพราะฉะนั้นพรรคใหม่ประชาชนว่าอันไหนที่มันเป็นบทเรียนแล้วอย่าไปเรียนซ้ำชั้น นะครับผมเองก็เป็นคนเลือกก้าวไกลก็อยากให้ก้าวไกลเนี่ย ฟังความเห็นอะไรต่างๆกับประชาชนมากบ้าง ไม่ใช่ฟังเฉพาะพวกตัวเองนะครับพวกคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยฟังครับฟังประชาชนบ้างเวลาอย่างน้อยๆนะฟังกูบ้างกูก็เชียร์มาตลอดนะ ฟังกูบ้างกูก็พยายามเนี่ยบอกว่านะอย่าให้มันต้องโดนยุบอีกครั้งที่หนึ่งแม่งก็โดนยุบไปแล้วเรื่องถือหุ้นสื่อเรื่องอะไรอ่ะ กู้เงินอะไรอ่ะนะครั้งที่สองก็มาเรื่องอะไรมาตรา112นะตอนนี้มีพรรคประชาชนก็อยากให้มันโดนยุบ นะครับนะเพราะว่าวันนี้80มา151มา300เกินครึ่งก็ได้เป็นรัฐบาลแต่แม่งโดนยุบก็เสียของแล้วประชาชนแม่งก็อาจจะทนไม่ไหวแล้ว ครั้งที่หนึ่งก็พอทนครั้งที่สองแต่ครั้งที่สามโดนยุบอีกนี่ก็ จบกันเลยประชาชนก็อาจจะล้าแล้วโอ้ยเลือกไปแม่งก็โดนยุบนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ นะ ก็ฟังพวกกูบ้างนะก็กูไม่ได้จบนอก เหมือนพวกเจ้าของพรรคหรอก จบฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาอะไรกูไม่ใช่ลูกเศรษฐีหรอกกูก็คนธรรมดานี่แหละ แต่กูก็โอเคยังชื่นชอบในอุดมการณ์นโยบายนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ อย่าประมาทอย่าหลงตัวเอง อย่าคิดว่ากูแน่อะไรต่างๆนะครับก็คืออยากให้แบบไงรอบคอบ เชื่อกูบ้างก็ได้กูไม่ได้คนรุ่นใหม่หรอกกู60กว่าแล้ว นะแต่กูก็เชียร์สนับสนุนมาตลอดก็ฟังกูบ้างก็ดีเหมือนกันนะก้าวไกลนะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นพรรคประชาชน นะฟังประชาชนมากไม่อย่าฟังเฉพาะไอ้พวกแกนนำพรรคอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับก็ยินดีกับคุณเท้งนะครับ ที่ได้เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ นะครับรักษาอุดมการณ์ไว้ทำความดีแล้วก็อะไรที่พูดไว้รักษาคำพูด อย่าไปคนโกหกตอแหลสตรอเบอรี่เหมือนกับพรรคการเมืองอื่นเขากูก็ไม่อยากจะไปบอกละพรรคไหนพี่น้องประชาชนแม่ก็ทราบแล้วตอแหลตอแหลตอแหลนะอะไรที่มึงพูดกันไว้เนี่ยนะพวกพรรคส้มทั้งหลายเนี่ย ผมในฐานะที่ก็เชียร์มาตลอดเนี่ยนะต้องรักษาคำพูดวันใดนะครับ พวกเองพวกท่านทั้งหลายเนี่ยนะไม่รักษาคำพูดนะครับมันก็เหมือนพรรคอื่น นะว่าเขาอีเหนาเป็นเองผมจะดูนะครับ นะแล้วก็จะช่วยเลือกนะครับถ้าตราบใดยังรักษามาตรฐานอุดมการณ์เนี่ยผมก็จะเลือกไป นะครับแล้วก็อย่าหลงตัวเองนะอย่าเชื่อตัวเองมากเกินไปอะไรแม่งสุดโต่งก็เบาลงหน่อย นะเพราะว่าแม่งโดนยุบพรรคมา2 ครั้งครั้งที่3เนี่ยไอ้ความสุดโต่งแม่งลดลงหน่อย นะเอาเรื่องเนื้องานอะไรมากนะ เรื่องปากท้องประชาชนความเหลื่อมล้ำเสรีภาพความยุติธรรมยาเสพติดนะมาตรฐานการศึกษากินดีอยู่ดีผมว่าแค่นี้แม่งพอแล้ว นะก็ฝากไปยังพรรคประชาชนนะในฐานะที่ผมหรือกูเนี่ยก็เป็นคนที่เชียร์มาตลอดก็ฟังเสียงกูบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ นะครับ จุกรูจุกรูนะครับ นะ ว่ากันไปครับ นะการถูกยุบพรรคก็คือราคาที่ พรรคสีส้มต้องจ่ายนะครับแม่งไม่มีอะไรได้ฟรีหรอกทุกสิ่งทุกอย่าง แม่งนะ นะครับมันไม่มีอะไรได้ฟรีนะครับก็ฝากไว้ทุกอย่างแม่งก็ต้องแลกมาเนี่ยอยากได้คะแนนเสียงเพิ่มแม่งก็ต้องโดนยุบพรรค นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเจ็บตัว ไม่มีอะไรฟรีฝรั่งยังบอกว่าเขาเรียกอะไร everything got a price อะไร have a price นะทุกอย่างแม่งมีราคาที่ต้องจ่าย ชื่อเสียงเกียรติยศความนิยม เงินทองแม่งก็ต้อง แลกมาทั้งนั้นแหละ นะครับแลกมาหมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องแลกนะครับผมก็ต้องแลกก็ชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้มันต้องแลกมานะครับ นะ นะครับ นะครับ นะครับใช่ค่ะนะครับก็ว่ากันไปเลยครับ นะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ ฟังเสียงประชาชนฟังเสียงกูบ้างก็ดีกูจะได้เชียร์ต่อ แต่ถ้าไม่ฟังเสียงอะไรกูเลยกูก็ไม่เชียร์แม่งหรอกนะกูก็ไปพูดเรื่องอื่นต่อไป นะครับ ว่ากันไปครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองนะครับคราวนี้เนี่ยก็มีรายงานข่าวว่าสำนักงานปปช.กำลังไต่สวน 44 สส ของพรรคสีส้มเนี่ย นะครับนะในการเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 เนี่ย สมมุติว่ามีความผิดก็จบเลยครับพวกหัวหน้าพรรคพวกอะไรต่างๆที่ลงชื่อ 44 คนก็จบหมดอนาคตตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต อันนี้ก็เป็นดาบสองที่เขาจะลงโทษพรรคสีส้ม เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งคึกคะนองอย่าหลงตัวเองอะไรกันเยอะนะฟังพี่เดนะกูก็ตรงไปตรงมานะครับว่าเนี่ยเขาจะดาบสองเนี่ยเขาก็จะเล่นงานสสสีส้มเนี่ยอีก44คนไปลงชื่อแก้กฎหมายมาตรา112สมมุติว่ามีความผิดจริงนะครับส่งศาลฎีกานะครับตัดสิทธิ์เล่นการเมืองตลอดชีวิตจบครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมนะเตรียมสสไว้ลงสมัครได้เลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัวนะฮะ อย่าไปคิดว่ากูเองแน่อย่าอะไรต่างๆนะเชื่อพี่เดนะกูเป็นทนายมาเนี่ยกูพูดตรงไปตรงมาเลยถึงแม้กูเชียร์นะแต่กูไม่ลืมหูลืมตาไม่ใช่แบบตกเป็นทาสเป็นสาวกอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนี่ระวังนะครับ44สสเนี่ย รวมถึงท่านว่าที่หัวหน้าพรรคเนี่ยสสเท้ง ณัฐพงษ์นี่ก็ต้องระวัง นะเท่าที่ทราบรู้สึกว่าไปลงชื่อด้วย44คน นะถ้าพลาดขึ้นมากกต.ส่งศาลฎีกาแล้วก็บอกผิดจริยธรรมร้ายแรงคือจบหมดอีก44คนนะต้องไปเตรียมสสมาใหม่44คนนะ มีโอกาสนะครับ นะมีโอกาสนะครับเพราะอะไรเขาอาศัยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ2ฉบับตอนสมัยพิธาฉบับหนึ่งเรื่องล้มล้างการปกครองแล้วก็คำวินิจฉัยอีกอันก็คือเรื่องยุบพรรคเอาคำวินิจฉัย2อันประกบ แล้วก็แนบเลยแล้วก็ตีความเรื่องข้อกฎหมาย นะครับว่าการขอแก้ไขเนี่ยผิดจริยธรรมไหมผมว่าเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความเสี่ยงสูงที่ท่านหัวหน้าเท้งเนี่ยอาจจะนะตกเก้าอี้หัวหน้าพรรคได้นะครับ จะโดนตัดตอนตั้งแต่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมีสูงนะนี่ผมพูดตรงๆเลยนะโอกาสรอด โอกาสที่จะโดน ตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเนี่ยหนักกว่าพิธาเนี่ยพิธาแค่10 ปีศาลรัฐธรรมนูญอันนี้เจอศาลฎีกานะ นี่บอกตรงๆเนี่ยเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นก็เตรียมเผื่อไว้เลยอีก44คนเนี่ยจะเอาใครมานะครับอันนี้ก็ผมพูดตรงไปตรงมานะเขาแค่เอาคำพิพากษา2ฉบับของศาลรัฐธรรมนูญมาประกบแล้วยื่นเลยจบตีความข้อกฎหมายเหมือนกับการตัดสินศาลรัฐธรรมนูญอ่ะ ดูเฉพาะข้อกฎหมายข้อเท็จจริงยุติแล้วแม่งอยู่ในสำนวนหมดแล้ว ผมบอกนี่ลำบากนะเชื่อพี่เดนะ อันนี้กูพูดในฐานะที่กูเป็นทนายนะ นะใครจะเชื่อไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่มึงอันนี้แต่เนี่ยแต่พี่เดพูดอะแม่งไม่มีพลาดนะกูบอกยุบก้าวไกลก็ยุบกูบอกโจ๊ก6-0ก็6-0เราเป็นนักกฎหมาย นะเพราะนั้นเนี่ยระวังมีสิทธิ์ครับ นะอ๋อพิธาลงชื่อด้วยเอาก็ไปหมดนี่นะพิธาลงชื่อด้วยก็ไปหมดนะครับ นะเพราะนั้นสิ่งที่กูพูดเนี่ยตรงไปตรงมานะใครชอบกูก็เข้ามาแต่กูพูดแม่งจริงหมดอ่ะเพราะนั้นอย่าเพ้อเจ้อนะอย่าเพ้อเจ้อเพราะนั้นก็ต้องระวัง นะแต่โอกาสที่เขาจะตัดสิทธิทางการเมือง44สสเนี่ยสูงเพราะใช้คำพิพากษา2ฉบับมึงคอยดูดิสิ่งที่กูพูดเนี่ยนะ แล้วตอนนี้เรืองไกรแม่งก็เร่งเนี่ยเร่ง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 นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงเพราะนั้น นะพรรคประชาชนหรือพรรคสีส้มก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ ครับนะฮะใครจะเชื่อก็ไม่ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้อันนี้กูให้ความรู้แล้วกูบอกเลยว่าแม่งจะมาในแนวนี้นะครับนะฮะ นะครับ